ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับคุณชยุทธ ทันศรีชัยนะครับประธานฝ่ายประสานงาน10จังหวัดนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับและเป็นประธานชมรมอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อทองสุทธสีโลสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปีนี้ จัดงานประกวดพระอีกแล้ว
ครับ
ได้ยินว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิม
ใช่ครับ ก็อาจจะเป็นมิติใหม่ของภาคอีสานเรานะครับ เพราะว่าการจัดงานครั้งนี้เราจัด ของชมรมอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อทองเราเนี่ยนะจัดเป็นครั้งที่4ครับครั้งที่
ครับ
4ในนามของชมรมนะ
ครั้งที่4 ครับ
ซึ่งก็เมื่อปีที่ผ่านมานั้นก็เป็นสถานการณ์โควิด -19 ก็ยังอยู่ในช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่ออยู่
โอ้ ครับ
นะก็ยังจัดเต็มที่ไม่ค่อยได้
แต่ก็คราวที่แล้วก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยความราบรื่นนะ
ครับ
มารอบนี้ใหญ่กว่าเดิม
ใช่ครับ
มีอะไรที่พิเศษขึ้นมาไหมในงาน2วันเนี้ย
สอง
22 23 กรกฎาคม
ครับ
2566
ครับ
เดอะมอลล์นครราชสีมาชั้น3
ครับ ก็ ครั้งนี้เราจัดประกวดทั้ง2วัน
ครับ
นะฮะก็คือวันที่ 22 วันเสาร์ที่ 22 เนี่ย
โอ้
ก็จะเป็นการประกวด พระสร้างใหม่นะฮะก็คือพระเกจิคณาจารย์ ไม่ใช่เฉพาะหลวงพ่อทองอย่างเดียวนะครับนะก็เป็นเกจิคณาจารย์จากทั่วประเทศนะฮะ
ครับ โอ้โห
ก็จากผู้สร้างทั้งหลายครับเพราะตอนนี้ ก็มีผู้สร้างหลายกลุ่มแล้วก็หลายส่วนของ
ครับ
คณะศิษยานุศิษย์ของแต่ละคณาจารย์ทั้งหลายนะครับได้
ผมสอบถามนิดนึง ปกติเนี่ยงานประกวดเนี่ยมันจะเริ่มแค่วันอาทิตย์นะ
ใช่ครับ
นี่เป็นนิมิตใหม่ของภาคอีสานเลยเหรอ
ใช่ครับก่อนหน้านี้มันจะมี งานหนึ่งของ นิตยสารพระเครื่องท่าพระจันทร์นะครับที่จัดที่ สัมพานโรงเรียนนายสัมพาน
ครับ
นะครับที่จังหวัดนครปฐม
ครับ
ก็ ถือว่าจัดได้บรรลุ
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์ที่ถือว่าเป็นงานใหญ่นะที่วงการพระเครื่องนี่เขาให้ความสนใจกันนะแต่ทีนี้ของอีสานเราเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นแห่งแรก
ครับ
ที่มีการจัดประกวด2วันนะครับ ในวันเสาร์เนี่ยพระใหม่วันอาทิตย์เป็นพระกุพระเก่าทั้งหลายนะครับนะก็สำหรับผู้ที่จะนำวัตถุมงคลที่เป็นไม่ว่าจะเป็นพระในชุดเบญจภาคีนะครับแล้วก็
โอ้โห
พระกุเนื้อดินชินผงทั้งหลายเนี่ยแล้วก็เหรียญยอดนิยมเก่าๆทั้งหลายเนี่ยนะครับก็สามารถเอามาส่งได้ในวันอาทิตย์
ครับ วันอาทิตย์
ฮะ
นั่นแสดงว่า แยกออกเป็น2วัน วันที่22คือวันเสาร์มีการประกวดพระแต่เป็นพระใหม่
ใช่
วันอาทิตย์ก็ประกวดอีกแต่เป็นพระเก่าเราจะเรียกว่าพระใหม่พระเก่า
ครับผม ครับผม พระเก่า ครับ
ประกวดทั้ง2วัน
ใช่ครับ
คนเต็มทั้ง2วันแน่นอนใช่ไหมฮะเพราะว่าวันเสาร์มีการประกวดอีก
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าปีที่ผ่านมานั้นเราไปขอใช้สถานที่ของเดอะมอลล์นครราชสีมาเรานะครับก็ ทางห้างเนี่ย คือวันเสาร์เนี่ย ก็จะมีแผงจรยุทธ์มานะครับแล้วไม่มีประกวดนะฮะคนก็จะกลับเร็วหน่อย
ครับ
นะแต่ครั้งนี้เราได้ปรับเพื่อให้มัน smooth หรือว่าให้ เป็นผลพลอยได้ของห้างไปด้วยก็คือ จัดให้มีประกวดทั้ง2 วัน
โอ้โห
คนก็จะได้อยู่ยาวขึ้น
โอ้โห
นะฮะ
สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับประกวด2
ครับ
วันเพิ่งเคยเจอนะครับ พบกันครับ